สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงความรู้สึกหลังดู I am Groot กันดีกว่านะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่แปลกมากๆเลยนะครับผมสำหรับผมเองเนี่ยดูแล้วเราแบบฮะนี่จบแล้วเหรอวะ อะไรแบบนี้คือมันเร็วมากเลยเว้ย ตอนหนึ่งมันแบบ 4 นาทีเองทุกคนมันแบบแป๊บเดียวอะไรขนาดนั้น มันแบบแป๊บไปหน่อยไหม ซึ่งก็ 5 ตอนเนี่ยนะครับผมประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเองก็ดูมาขำๆแป๊บเดียวเพลินๆจบแล้วนะครับผมโดยความรู้สึกจริงๆเนี่ยหลังดูก็คือแบบก็มีความแบบโอ้แปลกใหม่ดีว่ะแบบฮะนี่มันอะไรวะอะไรแบบเนี้ยนะครับผมเพราะบางอันเราดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวเฮ้ยมันจบแล้วเหรออะไรแบบเนี้ยแต่โดยรวมมันก็น่ารักดีนะครับเป็นเหมือนอารมณ์แบบ แอนิเมชันที่สั้นมากๆอ่ะคือไม่ได้จะแบบมีเนื้อเรื่องอะไร จุดประสงค์ของมันมาโชว์ความน่ารักของกรูทอย่างเดียวถูกไหมถ้าถามว่าผมชอบตอนไหนสุดนะครับผมตัวของผมเองเนี่ยชอบตอน Groot the Little Guy ที่สุดนะครับที่ลงไปยังดาวเอเลี่ยนนะแล้วก็ไปเปิดหินมาแล้วก็กลายเป็นว่ามีเอเลี่ยนจิ๋วๆอะไรแบบนี้อยู่เต็มไปหมดเลย ถึงแม้ว่าตอนมันจะสั้นเนี่ยก็แบบเฮ้ยชอบอะชอบดีไซน์ของเอเลี่ยนจิ๋วๆมากเลยอะแล้วก็ชอบคอนเซปต์ที่แบบว่าเอเลี่ยนจิ๋วๆแม่งมีแบบป้อมปืนแม่งมีแบบยานอวกาศอะไรของมันด้วยอะตลกชอบตอนนี้ชอบสุดละไอตอนนี้ก็ชอบเหมือนกันครับ ตอนกรูทอาบน้ำกรูท take a bath เนี่ยนะครับผมก็แบบว่าอาบน้ำเสร็จปุ๊บโอ้ต้นมูต้นไม้ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยถูกไหมตัดแต่งทรงผมเดี๋ยวกลายเป็นผู้หญิงบ้างเดี๋ยวเป็นเซนทอร์เดี๋ยวเป็นตัวนู้นตัวนี้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเจออีกระรอกออกมาขำมาดึงขนมาแม่งเลย ก็ฮาดีเหมือนกันไอตอนไอที่มีเอเลี่ยนสอนเต้นก็ฮาเหมือนกันนะเขาอุตส่าห์มาสอนเต้นนะครับผมสุดท้ายเอาไปดีดเขาออกจากยานเลยนะกรูทเองนี่ก็ร้ายไม่เบาเลยนะครับผมก็คิดว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีอะคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันจะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่มันสั้นเกินกว่าผมใช้คะแนนได้อะความรู้สึกหลังดูก็คือแบบก็ดีที่ได้ดูน่ารักดีนะครับผมแต่ถามว่าไม่ดูเป็นอะไรไหมก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ต้องดูก็ได้นะครับรู้สึกว่าถ้าหลายๆคนแบบมันยุ่งจริงๆเนี่ยไม่มีเวลาสัก 20 นาที ซึ่งมันก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่นานเลยถูกไหมแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ ก็ไม่ต้องดูก็ได้เพราะมันไม่ได้แบบเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องใด ๆ เลยนะครับแต่ถ้าแบบวันไหนเครียดๆเนี่ยโอ้โหวันไหนแบบวันนี้แม่งเป็นวันที่แย่สำหรับเรามากเลยว่ะวันนี้แม่ง bad day สุดๆเลย I'm having a bad day โว้ยอย่างเงี้ยนะครับผมก็มาดูก็ได้นะผมคิดว่าเราจะอมยิ้มขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็ตอนดูเนี่ยแนะนำให้แบบว่าปิดมือถือปิดทุกอย่างไปเลยนะให้เราแบบดูความน่ารักรับความน่ารักของน้องกรูทอย่างเดียวจะได้เป็นแบบเหมือน positive energy เป็นพลังบวกให้กับเราได้ ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบเป็นเหมือน potion นะเป็นเหมือนยาในเกมแบบโอ้เศร้ามากดูอันนี้ปุ๊บยิ้มได้เลยอะไรแบบนี้นะครับผมไม่ได้แบบมีความเครียดใดๆอยู่ในนั้นความเครียดให้ศูนย์นะครับผม แล้วก็โดยรวมเนี่ยก็ความน่ารัก overload นะครับมีแต่ความน่ารักเลย หลายๆคนดูแล้วก็อาจจะตกหลุมรักน้องกรูทมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คงจะเป็นความรู้สึกหลังดู I am Groot นะครับผมที่เป็นซีรีส์ที่สั้นที่สุดของ Marvel เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวผมเองเนี่ยนะครับผมจะไปไล่ดู Sandman มาก็แล้วกันนะครับผมจริงๆดูตอนแรกไปแล้วล่ะ แล้วก็อัดรีวิวของตอนแรกกับความรู้สึกหลังดูของตอนแรกไปแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำอีกทีนึงตอนที่เราดูจบซีรีส์ไปแล้วพรุ่งนี้ก็จะลงกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ